อะไรมากที่สุดเขาพี่เขาจัดมาให้เลยฮะ
ครับผม แล้วเนื้อหาของเพลงนี่คือยังไงบ้างครับ
เนื้อหาของเพลงก็นะครับตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้นก็เหมือนว่าถ้าเวลาเรามองตา
ครับอ่ะ
มองตาเรามองตา ถ้าสมมติว่ามองตาปุ๊บ
ครับครับ
ใจเราสั่นเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเซ ให้เล่าก่อนให้เล่าก่อนเดี๋ยวจะขายเพลงไม่จบนะ สมมติว่าผมจะเล่นเป็นหุ่นยนต์
ครับ ครับ
ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่แบบว่าบทเยอะเหลือเกิน
ครับ
มีบท แสดงความรู้สึก หัวเราะอะไรฮะ
ครับคือป้ายไฟบางป้ายไฟเนี่ยมีเต๋าคชา ป้ายไฟบางป้ายไฟมีคชาเต๋า แล้วแฟรงค์เอเนี่ยเมื่อเช้าพูดเต๋าคชาเขาบอกไม่ใช่คชาเต๋าเขาบอกคชาเต๋าบอกไม่ใช่เต๋าคชา มันต่างกันยังไงมันต่างกันยังไง
ความจริงเรื่องนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนอยู่ในบ้าน AF ครับผม
ครับครับ
คือด้วยความที่เราสองคนเป็นคนที่ไม่ยอมใครอยู่แล้ว
ครับ
ก็เลยจะแย่งกันเพื่อจะขึ้นเป็นที่หนึ่งเพื่อขึ้นมาอยู่ข้างหน้า
น้องเขาลงไปแดดิ้นเลย
อ่ะ
ก็แค่นั้นนะครับก็คือ
อ๋อ
ผมเถียงเขาไงว่าเฮ้ยไม่ได้นี่ต้องชื่อนี่ต้องขึ้นก่อน
ครับ อ๋อ
นะบอกไม่เอาต้องขึ้นก่อน
พี่มีวิธีให้
ว่าไง
นะครับเอาคชาเต๋านะครับไปซ้อนกันเป็นขเฉาขเฉาจบเลยพร้อมกัน ขเฉา
ชื่อเพราะพิลึกดี
<laughs> อ่ะ
เดี๋ยว
ให้จังหวะด้วยให้จังหวะ
เป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมายอย่าเล่นจังหวะสิเพื่อของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอมีเงาฉันลงถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง
โอ้โห นะฮะ ระหว่างร้องไปเนี่ยเรามีคอรัสด้วยนะครับเอาเป็นรัดคอนะฮะอ่ะเดี๋ยวเป็นน้องเต่าบ้างครับ
เดี๋ยวน้องอย่างเดียวไม่ได้ต้องเต้นด้วย
เอาเต้นด้วยครับนี่ โชว์เลยครับ
นะ ยังไม่ได้เต้น แฟนคลับคนนี้ alert มากเลย
ครับ
alert มาก
เด็กอินเตอร์ครับ
เพราะว่าเติม S เข้าไปเพราะว่ามันมากจริงๆล้อเล่นนะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อ อ๋อเนี่ย
กล้องไหนครับผม
กล้องหลังด้วยเลยครับ
โอเคฮะ ก็ คชาครับผม สอนแล้วสอนแล้วสอนแล้ว เมื่อไหร่ สอนไปแล้วตั้งแต่
เต้นได้
ซิงเกิลแรกแล้วมา
คชาด้วยคชาด้วยครับเต้นด้วย
เต้นตามเต้นตาม เดี๋ยวผมจะ โอเคพร้อมยังครับ ไม่ก็ฟังเนื้อเพลงแล้วก็เต้นตามเลยโอเค ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักเหมือนฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่าอยากจะมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว
สุดยอดครับสุดยอดนะคชาที่บอกว่าเต้นเหมือนเป๊ะเลย นะครับและนี่คืออยากจะมาไหมเอา F8ด้วยนะครับเดี๋ยวให้แต่ละคน
ครับผม